ขนของมา ขนของมาจากบ้านลูกชายพี่น้อง เลยบ่ทันได้ลงคลิปอยู่ ยายจันทร์ก็ได้ นี่ล่ะค่ะ ไปขนของ เพิ่งจะขนของลงรถแล้วแล้ว ไปขนของมาก็หลายอย่างหลายแนวเนาะ พุ้นน่ะ รถหกล้อคันหนึ่งล่ะพี่น้อง ขนมาก็มากองไว้ กระจัดกระจายไว้ บ่ทันได้จัด บ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง ก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะ ขนมาแล้วก็เลยเอาเข้าบ้านไว้ ย้านฝนตกค่ำก็กระจัดกระจายไปทั่ว ยายจันทร์บ่ทันได้จัดเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้ไปเยี่ยมไปยามครีเอเตอร์เพื่อนๆ ในน้ำดื่มก็ลูกชายเพิ่นก็ให้ขนมาหลายเนาะค่ะ แนวอยู่แนวน้ำเอามาดื่ม น้ำดื่ม พุ้นน่ะของหลาย เอาใส่ถุงมาพี่น้อง เพราะว่าเฮาฟ้าวย้านฝนตกเนาะ ใส่ถุงดำมา มีแต่ของใช้มีประโยชน์ทั้งนั้น นี่ก็น้ำดื่ม น้ำดื่มเพิ่นก็ได้มาจากสปอนเซอร์ เพิ่นให้ ลูกชายเพิ่นมีสปอนเซอร์ให้น้ำดื่มหลายพี่น้อง ขนมา พุ้นน่ะ ของจักอันใดเป็นอันใดล่ะ เพราะว่าเฮาย้านฝนตกค่ำเนาะ ขนขึ้นรถ ก็เลยต้องเอาใส่ถุงดำ มีตั้งแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นนะจ๊ะ ใส่ของที่เราใช้งานได้เนาะ หมวกพุ้นน่ะ มาเป็นแพ็คเลยพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้หมวกบ่ หมวกนักร้องเด้ค่ะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีให้เนาะ เพิ่นเอาหลายอยู่ในบ้านของยายจันทร์ก็มีหลายอยู่จ้ะ เป็นหมวกแก๊ป หมวกใส่เนาะ ใส่เท่ๆ ใส่บังลมขับรถ หลายเด้อจ้ะ เป็นแพ็คเลยหมวกนี่ ครีเอเตอร์บ้านสงเปื่อย ผู้ใดอยากได้หมวก มาเอาเด้อจ้ะ บ้านยายจันทร์เนาะ เอาไปใส่เท่ๆ พี่น้อง จะเอาให้เพื่อนครีเอเตอร์ล่ะ ผู้ใดสนใจอยากได้ก็มาเอาเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะแจกหมวกเนาะ ให้ครีเอเตอร์เพื่อนๆ ครีเอเตอร์นำกัน งามอยู่จ้ะ สีเขียว มีสีดำอยู่ในบ้านน้อยน่ะ อีกสองถุงพุ้นน่ะ เป็นหมวกนี่ หมวกใส่ เอาไปใส่ไปท่งไปนา ใส่ขับรถมอเตอร์ไซค์ ใส่เที่ยว ใส่โกโก้ก็งามเด้จ้ะ คันเฮาซื้อก็หลายบาทอยู่เนาะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอกพี่น้องนี่ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่น นี่ล่ะค่ะ เบิ่งเอาเนาะ นี่ล่ะ ก็นี่ล่ะ เฮาได้มา เพิ่นบอกให้เอามาแจกคน ยายจันทร์สิเอาให้ครีเอเตอร์นำกัน ผู้อยู่บ้านใกล้ๆ กันเนาะ คันที่อยู่ทางไกลก็สิได้ส่งไป ก็สิยากนำการขนส่งอีก ถ้าผู้ใดอยากได้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ หลายหลายอันอยู่ ยายจันทร์ก็ใส่บ่เบิดดอก เพราะว่าหลายเอาไว้ก็สิได้แจกให้หมู่นำกันนั่นล่ะจ้ะ ใส่เท่ๆ ถ่ายรูปถ่ายหยังก็งามอยู่เด้เนาะ งามอยู่จ้ะ สีเขียวสวย เอาไปใส่เล่นๆ ก็ได้พี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องเฮา ครีเอเตอร์นำกันนั่นล่ะ ครีเอเตอร์บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ ใครอยากได้ก็จะแจกครีเอเตอร์นี่แหละ แจกเพื่อนๆ แจกเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ยายจันนี่แหละ หมวกใส่สวยๆ มื้อนี้ก็มาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งว่ายายจันบ่ได้ลงคลิปมื้อนี้ ขนของมาแล้วก็เลยมาเฮ็ดคลิปพี่น้อง เฮ็ดคลิปเฮา ของก็ขนมา เสื้อผ้า เสื้อผ้าสีส้มที่สิบวงสรวงงานบวงสรวงเนาะค่ะ มีชุดให้เช่าเด้อจ้า บวงสรวงปีหน้า ผู้ใดอยากได้ชุดบวงสรวงกรมหลวงประจักษ์ก็มาเช่ามาเบิ่งอยู่บ้านยายจันเด้อจ้า มีชุด ทั้งมีเครื่องประดับพร้อมเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวค่อยสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า คลิปต่อไปสิได้เอาเสื้อผ้ามาห้อยไว้เนาะ ผู้ใดอยากเช่าอยากซื้อก็มาเบิ่ง ติดต่อมาเบิ่งบ้านยายจันเด้อจ้า เสื้อผ้าที่ใส่บวงสรวงกรมหลวงประจักษ์นั่นล่ะจ้า หลายอยู่ค่ะ เครื่องประดับบ่ทันได้จัดออก ขนลงรถบ่ทันได้แต่งไว้เนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ